วันนี้พวกเรา จะมา เล่นกับเพื่อนอีกแล้วเขาเพิ่มมาค้างบ้านเฮ้ยปลาหมึกตัวนี้เฮ้ยเขาน้องเขาตายสงสารเขาอยู่
อืม
อาจี๊ดเขาซื้อมาแล้วค่ะ
เฮ้ย
ไปสร้างบ้านก่อน
อันนี้คือน้องเรานะทุกคน
ต้อง ต้องต้องการบ้านสองชั้นน่ะ
เฮ้ยไม่ใช่เพิ่ม
แต่ว่าตอนนี้ปิดหลังคาหลังเดียวไปแล้ว
น้องพลอย โอ้โห
เดี๋ยวเราสุนัขจิ้งจอกมาจากไหนเนี่ย
น้องพลอยนี่เพิ่มดูตัวนั้นนี่ใหญ่มากเลยอะ
เฮ้ย
เออเออ
สลามใหญ่มาก
เฮ้ยไปแต่ว่าแต่ว่าตอนนี้เราต้องสร้างบ้านให้เสร็จก่อนไปสร้างบ้าน
เฮ้ยทุกคนเพิ่มต้นนี้เหมือนต้นคริสต์มาสเลย
เฮ้ยมีเฮ้ยแต่คือว่ามีค้างคาว
ทุกคนดังนั้นเราตั้งแคมป์เนื้อได้เลยนะ เพราะตอนนี้เรากำลังย่างให้เนื้อมันสุกอยู่
ทุกคนแต่ตอนนี้พวกเราจะสร้างห้องใต้ดินให้กับเพิ่มนะ เดี๋ยวตรงบันไดลงอ่ะบันไดลงตรงนี้นะเพิ่มบันไดลง
สร้างดีๆนะ
เดี๋ยวเราคิดว่าต้องลึกแค่ไหนอ่ะ ถึงจะประกอบไปถึง
ตอนนี้ไก่ไก่เริ่มสุกแล้วนะ
ประมาณแค่นี้มั้งถึงจะถึง
เดี๋ยวขอเก็บไก่ก่อนนะ อ่ะฮะเก็บไก่ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ด้วย อ่าฮะเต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 
ก็ได้นะ
โอเค โอเคทุกคนตอนนี้สร้างกรอบตรงนี้เสร็จแล้วโอเค ตอนตอนนี้เหลือแค่พื้นนะ
โอเคทุกคนตอนนี้เนื้อ
ใช่เหลือแค่พื้นแต่เหลือแค่อะไรสักอย่างหนึ่ง
ตอนนี้เนื้อ โอเคทุกคนตอนนี้เนื้อใกล้สุกแล้วนะ
เพื่อเราคิดว่าเราชอบเพลงนี้นะในเกม Minecraft อะมันมันทำให้กับความสงบสงบของพวกเราเวลาอัดคลิปอะ ใช่ไหมน้องเพิ่ม นี่เพื่อเขาพยักหน้าว่าใช่ นะทุกคน
มาทุกคนเดี๋ยวเราเปิดเพลงได้ไหม
น้องพลอยเปิดเพลงอะไรที่เรามันๆหน่อยที่ ไอเสียงแบบตึมดึงอะไรแบบเนี้ย
ได้เลย อ่ะแล้วก็เพลงนี้เลยนะ อ่ะพร้อมนะ จะเปิดเพลงแล้วนะหนึ่งสองสาม
นี่ทุกคนเราชอบเพลงนี้ เดี๋ยวห้องใต้ดินเราทำทีหลัง เอ้าทำไมเพลงจบไวจัง
อ่ะก็
เฮ้ยมีสลามสลาม
เข้าไปได้ไปดูค่ะ ขอชุดเสียง
เดี๋ยวเราคิดว่าเราทำพื้นไม้นอกบ้านด้วยเพราะว่ามันเราจะได้
มันมันเหมือนกับแคมปิ้ง
เหมาะกับแคมปิ้งแคมปิ้งแมทแมทจากทั่วไปเลยอะ
เอาล่ะทุกคนตอนนี้เราคิดว่าเราควรทำยังไงบางอย่างนะ
ทำยังไงอะละ
เอ้ยแต่ก็รู้ว่าหมอคงจะอาจจะไม่ตั้งใจ
ตั้งใจหรือเปล่า
ตั้งใจหรือเปล่าพูดจริง
โอเคทุกคนเราแค่
แต่ว่าทำไมน้องผมไม่ทำช่องยูทูบ ทำไมน้องผมไม่ทำช่องยูทูบ
ทำไมน้องพลอยไม่ทำช่องเป็นของน้องพลอยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวน้องพลอยได้เป็นคนดังโตมาไง ถ้าน้องพลอยอัดคลิปสอนสอนการรักษาคนไข้ไปแบบนี้คนคนดูจะได้กดติดตามเยอะๆไหมแล้วเขาจะ บอกว่าน้องพลอยเป็นฮีโร่วิธีการสอนให้กับหมอคนอื่นที่เพิ่งจะเรียนหมอ
ฮะ
ฮะ
เออ
มันใช่เหรอเนี่ย
ไม่รู้แฮะถ้าน้อง
โอ้ยมีมีตัวอะไรเกิดอยู่แล้วนะห้องหนึ่ง
ถ้านะ
ตายละ ตายแล้ว
ส่วนชั้นบนเราขอเป็นห้องครัวแล้วโซนนี้จะเป็นห้องอะไรดีเนาะโซนนี้
อืม
ห้องใต้ดินเราจะเป็นห้องนอนแล้วก็ห้องเก็บของนะเพิ่ม
โอเคโอเค
แล้ว
เอาเราต้องเจาะบล็อกก่อนไม่ใช่เหรอต้องเจาะบล็อกเข้าไป
แล้ว ต้องช่วยกัน
จ๋าคุณแม่
โอเคน้องพลอยถ้าเพลงนี้จบเมื่อไหร่น้องพลอยเปลี่ยนเพลงให้เปลี่ยนเพลงให้มันมันมันให้สนุกสนุกเลย
ทำไมทำไมฉันไม่
คลิปนี้อาจจะมีต่อ อี พี สองนะจ๊ะ
เออใช่คลิปนี้อาจจะต่อ อี พี สองใครที่ดูคลิปนี้จะบอกว่าคลิปนี้ไม่มีผีนะทุกคน
คลิปนี้
ไม่มีผีค่ะ
เพราะว่า ไม่มีผีหรอกเพราะว่ามีคนกำจัดผีหมดแล้ว
บ๊ายบาย
ตอนนี้
เฮ้ยเดี๋ยวเราเจอบอสอะไรอ่ะตรงนี้มันมีอะไรไม่รู้
อืมบล็อกของเขียว
มันมีบล็อกอะไรบางอย่างนะ
เฮ้ยเราเอ้ยดูที่ขอติดไฟหน่อยข้างล่าง
โอเคทุกคนตอนนี้เราจะปลูกต้นไม้แล้วนะเราขอดูก่อนนะว่าต้น
เราเราต้องจะ
สร้างเสื้อข้างบนให้เสร็จ
เพิ่มพื้นที่หน่อยจะได้กว้างๆสำหรับการแคมปิ้งเวลาเราอยากมองอะไรเราจะได้มองตามใจที่เราต้องการ ใช่ไหมเพิ่ม
โอเคทุกคนเราเลือกต้นไม้ได้แล้ว
จริงเหรอ
มัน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 ต้องเปลี่ยนพื้นให้มันสวยกว่านี้นะ
ไม่เอาอ่ะตอนตอนนี้ตอนนี้เราอยู่ในดูตอนนี้เราอยู่ในเขตอะไรไม่รู้แต่ว่าเราเป็นเป็นต้นไม้คริสต์มาส
ต้องเปิด โอ้โห โอ้โหแล้วปลูกต้นสตรอเบอรี่
เราเรา เราเราเราสร้างต้นคริสต์มาส
หา แมวมาที่บ้าน
ทุกคนเดี๋ยวเรามากันต่อเดี๋ยวเรามาสร้าง ทุกคนตอนนี้พวกเรา
ก็ ก็พวกแมวอ่ะมา
แต่คือแต่คือว่าพี่มาไม่หนีแมวมา
ทุกคน ทุกคน ตอนนี้เป็นไงบ้างตรงนั้นอ่ะ
เฮ้ย creeper ออกไป creeper ออกไป ยูทูบเบอร์คนนี้คิดดูกว่าที่นายคิดอีก
เจ้าจิ้งจอกแกมาทำอะไรตอนต้นสวนของฉัน
แต่ว่าพี่มายังไม่ถือว่าพี่มายังพี่มายังถือว่าพี่มาจะไม่เป็นยูทูบเบอร์ นะ แล้วว่า
เราเป็นยูทูบเบอร์ตั้งแต่ตอนนี้พ่อยังไม่มีช่องเพิ่มล่ะ เรารู้ไหมว่าเราเพิ่งมีช่องของเราตั้งแต่ตอนเราปสองนะเพิ่ม
โอเคทุกคนนะถ้าเธอถ้าเธอมีไฟเยอะๆแปลว่าเป็นเขตของมูตี้ที่จะปลูกต้นปลูกปลูกดอกไม้หรือว่าปลูกพวกสมุนไพรนะ
เอาพลอยตรงนี้น้องพลอยพอที่จะปลูกต ตุ่มปลูกอะไรตรงนี้ได้เพราะตรงนี้อาจจะแคบมาก
อืม อืมแค่มันใช่ตรง
มันอาจจะทำทำเป็น
ตรง ตรงตรงนั้นตรงแต่ตรงนั้นเราคิดว่าปลูกต้นไม้น่าจะดีแฮะ
เดี๋ยวนะเหมือนมูตี้มีวิธีอะไรบางอย่าง
กูไม่ได้คอมไหม
อ๋อได้ไหมพี่ขอเล่นไมน์คราฟก่อนได้ไหม
ไปไปเล่นในห้องไปไปนั่งเล่นในห้องไหม
ต้นไม้ไปแล้ว
มันเปิดแอร์หรือไงเนี่ย
ก็
มาเดี๋ยวพวกเราจะมาเอาพื้นไม้แทนนะ
อันนี้ของใคร
แล้ว แล้วบางพื้นที่
โอ้ของเราเองน่ะ มันหลุด
เบวิธี
มันหลุดจากกระเป๋าน่ะ
เบวิธี
แล้วแล้วบาง
จะเอาไป จะเอาไปเล่นเลยก็ได้นะ
อ๋อเราบางพื้นที่ถ้านั้นเราพื้นนอกบ้านเราขอเป็นปูน
มาเล่น
เอาไหม
เอาก็ได้เอา
เอาปูนดีกว่า
ทุก ทุกคน ทุกคน
เอาเอาดีๆให้มันสวย
ทุกคน ทุกคนคงไม่ชอบที่จะมีน้ำใช่ไหม แต่ฉันชอบตอนที่มีน้ำพุนะ
ๆหืมคืออะไรอ่ะ
คืออะไร
ก็ จะทำน้ำอะไรรู้ไหม
พี่วันไม่เล่นเดี๋ยว
น้ำกรด เดี๋ยวขอเดี๋ยวขอจุดไฟก่อน ที่ทำไม่ทำที่ทำไม่ทำ
ทุกคนน้อง เฮ้ยไม่ใช่ ลูกน้องเราอ่ะชื่อพุ
มาดิมาดิ
ลูกน้องเราอ่ะ ชื่อพุทธา
เอ้ยซอมบี้นี่
น้ำพลอยกลัวซอมบี้เหรอ
ฮะ ฮะ ซอมบี้เหรอ
ก็ดูสิซอมบี้ใส่ชุดเกราะสีทอง
อุ้ย
ไม่เพิ่มมันมีอยู่ทั่วไปแล้วมันเป็น ทุกคนตอนนี้เดี๋ยว
ทำนะ
เดี๋ยวพวกเราคิดว่าตรงนี้อ่ะ ทุกคนตอนนี้เราคิดว่าที่จะอุ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคนให้เอาให้ลำพายอยู่ ครับ รู้ครับ ทุกคนตอนนี้ โอ้ยมันมีเอ้ยมันมีตัวนึงอ่ะเอ้ยปลาหมึกแสงมัน เราจะเราจะรัก เราจะรักโลกสวยอยู่บางที นี่ให้มันกลับไปในนี้เลยอย่าออกมานะ อะไร นะน้องพลอยปลูกอะไรตรงนี้ได้เลยเราตามใจน้องพลอยเลย มา เพิ่มมาช่วยทำหน้าที่ทำห้องใต้ดินกับพวกเรากัน
ไปดูแทนที่คำล่างกัน
เอา เอา เอาพี่ไม้เอาพี่ไม้แล้วชั้นบนแล้วเราจะฉันทำอะไรอ่ะ
เพิ่มทำเฟอร์นิเจอร์ข้างบนก่อนถ้าเพิ่มทำอะไรเสร็จแล้วมาทำข้างล่างกับพวกเราต่อได้
ทำเฟอร์นิเจอร์คือต้องทำอะไรบ้าง
แต่เขาบอกว่าแต่ว่าห้องใต้ดินทั่วไปอ่ะเขาต้องทำลึกๆอยู่นะเพิ่มรู้ไหมบันไดอ่ะ
ถ้าถ้าทำห้องใต้ดินต้องมีเตียงนอนด้วย
เออชั้นนี้ขอจะเป็นห้องห้องใต้ดินแบบเตียงนอนเดี๋ยวลึกไปอีกเราจะทำเป็นห้องเก็บของเอาลึกๆเลยเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวเขาเรียกว่าบันไดไม่มีสิ้นสุดอ่ะ
ทุกคนชั้นนี้ในถ้ำมีแต่มีแต่ไฟนะ
อ๋อมีที่ใส่ไฟเหรอ
ใช่ ก็จะได้ทำให้เหมือนวันเวนไง จะได้จะได้รู้สึกว่าไม่มีผี
ลึกแค่นี้ไหมบันไดอ่ะเพิ่มบันไดพอแค่นี้แล้วนะ
ว่าแล้วว่าตรงนี้แล้วก็ต้องขุดหลุม
เพิ่มมาช่วยกับพวกเรากันเดี๋ยวค่อยทำเฟอร์นิเจอร์ข้างบน
เราคิดว่าในถ้ำมันไม่มีแค่นี้นะมูดี้รู้สึกว่ามันใหญ่โตสุดๆเลยล่ะ
ใหญ่โตแล้วทำยังไงอ่ะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะ
เอ๊ะแล้วทำไมที่ไม่สังเกตนะว่าว่าว่าข้างบนมันมี ทางออกนอกถ้ำอยู่
เออข้างบน
ใช่มันมีทางออกนอกถ้ำแต่ว่าเราจะไม่ออกไปนะ
ก็เราเห็นท้องฟ้าอยู่ข้างบนหัวพวกเราด้วยแหละ
หากนั้น
อืม
ถ้าหากนั้นถ้าไม่ รบกวนขอปิดทางออกถ้ำนะ
โอเคได้
ปิดคนน้องพลอยทำคนเดียวนะถ้าน้องพลอยอยากอะ
โอเครู้แล้วกูที่รับผิดชอบเอง
โอ้แต่แต่คือแต่คือแต่แต่คือออกถ้ามาก็ไม่สวยเลย พี่ไม้เป็นพี่ไม้ไปทำใต้ดินสิ
เพราะเดี๋ยวเราทำกองไฟก่อนนะค่อยทำทีหลังก็ได้ เพราะว่าเพราะว่า
เพราะว่าห้องใต้ดินมันยากกว่า
เราจะเราจะได้ เพราะว่าเพราะว่ามันทำให้เราเสียเวลาการทำงานหนักๆ
โอเคทุกคนที่เราเราทำแค่นี้พอนะ
โหคลิปนี้การทำเนี้ยยากมากทุกคนโอ้โหใครจะทำเหนื่อยทุกคนการขุดที่มันเป็นห้องใต้ดินเนี่ย ความยาวแค่นี้ไม่เพิ่มความกว้าง
อืมโอเคได้แล้วใช่ไหมเออ
โอเคพอแค่นี้นะโอ้ยเกือบตกเกือบตกเกือบตกเกือบ
อะไร
เกือบ
อะไรพี่ไม้มันต้องขุดลึกมากกว่านี้ไม่ใช่หรอ
โอ้ยเพิ่มพอก่อนเพิ่มแค่นี้
ต้องขุดลึกมากกว่านี้แล้ว มันต้องขุดลึกมากกว่านี้เราว่าพี่มันต้องใส่ประตูด้วย
เออความกว้างแค่นี้ก่อนได้ไหม มันไม่อาจจะไม่พออ่ะ
ไม่พอหรอก เพิ่มความกว้างอีก ความกว้าง
ก็ได้ โอ้นี่ดิไปถึงความกว้างที่สุดเลยเพิ่มดู
ความกว้างประมาณนี้ก็พอแล้วนะ
โอเคพอแล้วนะแต่ต้องทำกำแพงของตรงนี้หน่อย
ความกว้างประมาณนี้พอละสามสำหรับห้อง ความกว้างประมาณนี้พอ
เราช่วยกันขุดกันนูตี้ก็ไปทำงานของน้องพลอยได้เลย เดี๋ยวขอสต็อปก่อนนะเพราะว่าคลิปนี้อาจจะยาวเกินไป
นี่ยา
ทุกคนตอนนี้น้องเรา เปิดเพลงอันนี้อยู่นะ แต่รู้สึกว่าเราชอบอยู่นะบางทีอะ แต่เราไปตรงนี้ก่อนอันนี้คือ ห้องนอนของน้องเราตรงนี้แล้วส่วนอีกโซนนึงคือ ที่เก็บของ
แต่ แต่ว่าแต่ว่าพี่มาสร้างให้น้องพลอยเลยก็ได้
แต่ตรงนี้อาจจะมีสิ่งมีชีวิตประหลาดตก กระโดดลงมาก็ได้นะ
อืมไม่เป็นไรหรอก
เราต้อง แล้วจะปล่อยมันแบบนี้เลยเหรอ
ว่าห้องนอนน้องพลอยเขามีหลังคานะ
เออหมายถึงที่เก็บของตรงนี้มันไม่มีหลังคา
แล้วก็อย่าลืมล่ะแล้วก็อย่าลืมล่ะมูตี้มีความ บ้านหมาแล้วก็ มีความโกง
โกงทำไมอ่ะเคยโกงอะไรไหม
ธนู
ตอนนี้พวกเรามีธนูอะไรนะลูกธนูอะไรนะ
อาบยาพิษ
อ๋อเรามีลูกลูกตอนนี้น้องเราสร้างลูกธนูอาบยาพิษน้องพลอยมาสร้างห้องนอนของน้องพลอยได้เลย
และแล้วเราจะมีหมวดเต่าเพื่อเพื่อดำน้ำแล้วก็แล้วก็ว่ายน้ำอย่างเร็วเลยนะ แต่ไม่มีใครค่อยใส่ค่อยใส่หรอกแต่ที่ใส่คือที่เป็นคนที่สงสัยแล้วก็อยากสำรวจ
จริงเหรอ
จริง
ตรงนี้เราจะสร้างเก็บของเก็บของให้กับเพิ่มแล้วเราแล้วน้องพลอยนะเพราะว่าเวลาเราจะขุดของอะไรถ้าหรือเรา
แล้วก็ทุกคนจะใส่ก็คือสีดำนั่นแหละ
น้องพลอยน้องพลอยเรามีเรื่องมาบอกส่วนส่วนโซนนี้ที่เป็นเก็บของตรงระเบียงอ่ะเราจะให้น้องสำหรับน้องพลอยนะตรงนี้ของน้องพลอยถ้าน้องพลอยได้ของอะไรดีๆอ่ะเก็บไว้เลยเพื่อความทรงจำ
และแล้วความที่และและก็มีขนมปังด้วยนะ
จริงเหรอ เก็บขนมปังเยอะๆเลยเดี๋ยวเราจะได้มีอาหารกินได้หลายวันอ่ะแต่เราคิดว่าอีกเป็น
พี่ไม้คิดว่าพี่ไม้ใช้เตียงสีฟ้าเหรอ
เราใช้เตียงนอนสีฟ้าก็ได้เพื่อใช้สีแดงไป
อะไรเราคือเราคิดว่าใช้สีฟ้าเหมือนกันทั้งหมดแหละ
เออทำไมอะพี่อยากใช้สีชมพู
ให้น้องพลอย น้องพลอยก็ใช้ไปสีม่วงก็เอาไป
ไม่ก็คือเราหมายถึงพี่ไม้กับเราสองคนนะพี่ไม้ ไม่รู้ที่ใช่สีอะไรไม่ใช่เลย
โอเคทุกคนส่วนหน่อยตอนนี้เราจะเราจะขุด
ตรงนี้
เตะออกจาก
เด็กทำไมอ่ะ
มันแหลกหน่อย โอเคทุกคน
มันแหลก ทำไมน้องพลอยไม่เคยซื้อโทรศัพท์ใหม่เลยเหรอยายเราก็ไม่เคยนะ
ก็ นี่ไงโดนเตะอะ
โอ้ยเพื่อนน้องพลอยถูกโดน ถูกโดนออกจากเกม
โอเคไม่เป็นไรทุกคนเรากลับมาแล้ว
น้องพลอยกลับมาไวจังตะกี้ยังโดนออกเลย
เราที่หมายถึงเราจะกลับมาน่ะ
เพิ่มทุกวันลอยวันลอยกระทงของทุกปีเพิ่มได้เรียนครึ่งวันไหมเราได้อยู่โรงเรียนครึ่งวันนะทุกทุกปีของวันลอยกระทงอ่ะเพราะเราจะไปดูน้องพลอยการแสดงของวันลอยกระทงทุกปีใช่ไหมน้องพลอย
ป่าบ้านบอดี้วีดีดอมดอม
ใช่ไหม ใช่
โอ้น้องพุทธเอ้ยเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะก็โยนเจ้าแมวน้ำใส่หัวน้องพุทธไปเลย
ทุกคนตอนนี้น้องพลอยเราพูดเล่นๆทุกคนน้องเราดูพี่ป่าบอลทุกคน พี่ป่าบอลเราอยากได้เสื้อนะทุกคนทุกคนต้องกดติดตามเยอะๆนะ กดติดตามเยอะๆด้วยเราขออีกหลายคนเลย
เออ
พันล้านคนเลยก็ได้
เออไม่แม่สิ
ถ้าดูวีดีดอมดอมดอมอยู่
ปึ๊บ พูดอะไรนะตะเกีย
เราจะมีขนมปังหลาย
เฮ้ยเพิ่ม
ดีดำยึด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 
เพิ่มตะตะเกียงแบบนี้มันอาจสูงไม่พอถ้าเกิดเราเดินอะเดิน หัวของพวกเราอาจจะชนตะเกียงก็ได้ แบบนี้เพิ่มต้องแบบนี้
อ้าวตัวนี้ตายโอ้โห
และก็ที่จุดระเบิด
สปีกเกอร์แมนไททัน
ยังไม่พอแฮะมันอาจจะไม่ค่อยกว้างอ่ะเฮ้ยอันนี้ห้องนอนหรือส่วนฝั่งนึงคือ
โอเคทุกคนถ้าเกิดถ้าเกิดใครจะ
ห้องเก็บของ
ซ้อมซ้อม
มันจีเอ
ซ้อมซ้อมอะไรอ่ะมาซ้อมก็ซ้อมหมุดที่ได้เลยนะ
ตรงห้องนอนที่เรามองห้องนอนที่ตรงนี้
ไม่ใช่ให้มาให้มาซ้อมตรงนี้น่ะ มันจะเป็นมันจะเป็นที่ซ้อมยิงธนูแล้วก็ที่ซ้อม มันเป็น
เฮ้ยไปนอกบ้านกันน้องบอยสร้างที่ซ้อมไว้ให้พวกเราตรงไหนข้างล่างเหรอ
ข้างบน แล้วก็จะมีแล้วก็ที่ที่ที่คิดว่าจะทำฟาร์มนะทำฟาร์มเก็บเลเวลไง
ตรงนี้ทำไมมีต้นไม้ตั้งเยอะจังตรงแถบเนี้ย
โอเคทุกคนหลัง หลังจากนี้เราจะทำเป็น ที่ ขัน
ที่อยู่อาศัยอยู่ตรงไหนเนาะ
ไม่ใช่
ที่ซ้อมอยู่ตรงไหนเราถาม
พุตตี้
เอา
อ๋อนี่ไงเจอที่ซ้อมของน้องพลอยแล้ว
นั่นเด็ก
อยู่นี่ ยินดีต้อนรับสู่ที่ซ้อมนะ ถ้าถ้าเกิดจะซ้อมทีอะไรต้องมาตรงนี้ทุกครั้ง
ทุกปี ทุกวัน
ไม่ต้องทุกวันหรอก
ทุกเดือน
ไม่ ไม่ค่อยมา โอเคทุกคนเมื่อ และตอนนี้และถ้าเกิดและถ้าเกิดใครจะซ้อม ใครจะซ้อมใครจะซ้อมตีดาบก็เดี๋ยวรอก่อนนะเดี๋ยวลูซี่ทำให้
ก็ได้ เรารออยู่
แล้วแป๊บนึงนะลูซี่กำลัง
เราใจเย็นๆอยู่
ลูซี่กำลังสร้างบอสอยู่ และที่เจอเชอรี่ด้วยกันนะ
ถ้าน้องพลอยไม่อยากบินน่ะน้องพลอยก็ เดินลงบันไดก็ได้นะเราทำบันไดให้น้องพลอย ความยาวกี่เมตรหนึ่งสองสาม
เจอ
สี่ อยู่สี่ความยาวของพื้นบันไดอยู่สี่ ตรงนี้ตรงพื้นที่เรียบๆ เฮ้ย ทำไมบันไดทำไมบันไดกับหัวตะกี้ บันไดแบบนี้น่าจะพอได้นะมันอาจจะยาวแต่เราต้องทำบันไดเลี้ยวด้วยนะเพราะว่าเพราะมันเกินแถบมันเกินตัวของบ้านพวกเราไปแล้วเราต้องทำบันไดเลี้ยวเพื่อจะไปหาบ้านพวกเราให้ได้อะ
โอเคทุกคนตอนนี้เราจะเรากำลังที่เรากำลังทำที่ซ้อมอยู่นะ
เออ
แล้วมันจะมี ให้เราตีด้วย
อืมคนนี้ น้องพลอยก็สร้างที่สองก็ดู คิดว่าเราสร้างสถานที่ท่องเที่ยวสำหรับ เราเราคิดว่าให้น้องสถานที่นี้เป็นโรงเรียนสำหรับคนที่อยากมาซ้อมแบบนี้ก็ได้
และจำเอาไว้ล่ะ คุกกี้จะมี อะไรรู้ไหม
มีอะไร
คุกกี้จะมีที่ อยู่สำหรับซอมบี้นะ และถ้าและถ้าถ้าเกิดมันออกมาเมื่อไหร่ ผู้ช่วยของมูตี้หรือว่าเป็นพี่ไมค์หรือว่าพี่เพิ่มก็ได้อะ หรือว่า
จะมาช่วย
ใครที่อยู่ตรงตรงที่ซ้อมมันนั้นนะจัดการมันทันที
หมายถึงตัวอะไรนะ
หมายถึงตัวที่มันออกมาจากที่ซ้อมนะนะ
ตัวอะไร
เดี๋ยวพี่หากลก่อนหน้ากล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 
หนึ่ง สอง สาม สี่
นี่ไงเจอแล้ว
แล้วก็คนนับหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เฮ้ย เกิน เอ้ย เกินแฮะ
โอเคพี่หาซอมบี้ก่อนนะซอมบี้ อันนี้ไม่ใช่อันนี้ creeper และ skeleton อยู่ไหนล่ะ
บันไดก็เลี้ยวแฮะ
skeleton อยู่นี่ ฉันบ้านะ ทำไมหมีพูดพูด
ไหนมีขั้วโลกไหน
นี่อยู่เนี่ย
โอ้มีขั้วโลกทุกคนน้องเรากำลังตี
เออเปล่า
ไหนหมีอ่ะ
มีขั้วโลกเนี่ยน้องพลอยกำลังตีอยู่
เฮ้ยอย่าตีน้องหมีน้องหมีน่ารัก
น้องพลอยอย่าตีเขาน่ารัก
เอามาเลี้ยงไหม
เอาไปเลี้ยงก็เอาไปเลี้ยงไปอย่าให้ฆ่าพวกเรา
แต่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 มันต้องอยู่ในที่แต่
อย่าให้มันฆ่าพวกเรา
อยากฆ่าก็ฆ่าพี่มานะ
มันต้องอยู่ในที่เย็นๆนะ หมีไปแล้วล่ะ
ตอนนี้น้องเราอยู่ไหนเนี่ย
โอเคตอนนี้ทุกคน ไม่ได้คิดว่าเราควรให้มันดับให้มัน ดับก่อนนะ โอเคเกิดขึ้นหน้าเธอเธอถ้าเกิดไม่เกิดแล้วก็
น้องมอยทำ
เกิดเกินแล้วกัน
จะทำอะไรกับหมูหมี
ที่ยังไม่ทำอะไรนะ นะทุกคนถ้าเกิดใครจะซ้อมมันนะ ที่ซ้อมเหมือนจะได้แล้ว ลืมดาบเลย
ทำไมอ่ะ
ก็วูดดี้เอา ก็วูดดี้ลืมดาบสิ
ลืมดาบแล้วเหรอ
ใช่วูดดี้ลืมดาบอ่ะ
รอบที่แล้วก็ลืมดาบใช่ไหม
ไททันหัวลำโพง
ดาบมันมีอยู่สามอันนะทุกคน
ผู้จะจำตอนนั้นได้ไหม ทุกคนเดี๋ยวพวกเรามาทำบันไดกันต่อแล้วเมื่อกี้เพราะเราพักผ่อนมาหน่อย
พวกไททันทั้งกองค่ะ พี่มาตัวนี้มีกี่ตัว ฝั่งนี้มี
เดี๋ยวก่อน
หนึ่งสอง
พี่ทำงานแล้ว
สาม กี่ตัวเนี่ย
พึกพี่ทำงานแล้วนะ
มีหกตัว อันนี้มีกี่ตัวเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เฮ้ยพี่มาตัวนี้เราเห็นในคลิปด้วย
อยู่ไหนบ้าง
พวกของพวกพวกทหารแล้วก็พวกเนี้ยเต็มอ่ะ จีแมนอยู่นี่ ทำไมจีแมนมันมันหน้ามันแปลกๆอ่ะ อ้าวแล้วปู่กับย่าไปไหนอ่ะ
ไม่รู้ เขาไปไหนก็ไม่รู้ฮะเราไม่รู้
แล้วแล้วปู่กับย่าเล่าให้ฟังไหมอ่ะว่าไปไหน
ไม่เล่าเลยอ่ะให้พวกเราฟัง
อืม ดี พี่หมายว่าฝั่งไหนจะเป็นผู้ชนะ พี่ พี่หมายว่าฝั่งไหน
ตัวนี้มากกว่าแล้ว
พี่มาถ้าพี่มาอยากตกแต่งอะไรพี่มามาตกแต่งในห้องใต้ดินเลย
ตัวนี้มีวันตาย ตอนนี้พวกเราทำบันไดอ่ะน้องบอยสร้างพื้นที่ซ้อมล้อเลยทำบันได
พี่พี่ไม้พี่มาคือว่าพี่ดูพี่มาไปดูในห้องใต้ดินก่อน
เพื่อนจัดสวยไหม
ถ้าพี่มาอยากตกแต่งอะไรพี่มาตกแต่งได้ แล้วว่าเราสร้างมาสวยละ
เอ้ยเอาของนี้ไว้ข้างบนทำไม
หยอกออก
เดี๋ยวพวกเราตกแต่งห้องครัวตรงนี้เอง
พี่มาดูพี่มาลงมาดูชั้นล่างพี่มาลงมาดูชั้นล่างก่อน ถ้าพี่มาอยากตกแต่งอะไรพี่มาตกแต่งได้ เพราะว่าเราตกแต่งนิดเดียวเอง
เฮ้ยต้องขาดอะไรไปอะตู้หนังสือในเราจะได้เพิ่มความรู้
นี่ไง